นี่นะคะเราก็อยู่กับน้องพงษ์นะคะ
สวัสดีครับ
เทปนี้เราจะอัดสักประมาณสี่ชั่วโมงนะคะทุกคนเขาบอกว่าร้านเนี้ยเด็กเสิร์ฟหล่อมากแม่เจ้าหล่อที่สุดในประเทศละมั้ง
ก็จริงๆผมอ่ะเป็นคนไม่กินเหล้าครับ
กินไหม
เรียนสี่ปีมีคนขอไลน์ไม่เกินสองครั้งครับ
จริงๆวันนี้เราไม่ได้เรียกมาอัดเว้ยเราเรียกมาเตาะ
ชอบแก้ด้วยตัวเองหรือแบบอยู่
อืม
เงียบๆก็คืออยู่ด้วยกันก็พอครับไม่ต้องแบบ
ไม่ต้องพูดอะไร
ไม่ต้องพูดมาก
เออคนทักมาเต็มไอจีเลยครับว่าเจอใน TikTok อ่ะใช่พงหรือเปล่าเขาก็ส่งลิงก์มาก็เลยกดเข้าไปดูเลย
เขามาช่องฉันค่ะ พี่ทำอะไรพี่ถึงจะสวย
ทำคิ้วครับ
คิ้วพี่ไม่สวยหรอหนูชอบผู้หญิงยังไงอะ
คิมิโนโตะครับ
มีหนวดโต
คำเตือน รายการนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เพื่อความสนุกและอรรถรสในการรับชม คุณผู้ชมได้โปรดรักและเอ็นดูพวกเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเสพศัลย์ค่ะ ทำสีผมมาใหม่อะเนาะแสบหูแสบตาไปหมด
เอานิดนึงเราก็ต้องสวยนิดนึงวันนี้
เพราะว่าเราไปแขกรับเชิญผู้ชายหล่อมากน่ารักมากกรุบกริบอะอายุยังน้อยอยู่เลยอนา
วัยกำลังกรุบ
อนาคตไกลเนาะไกล
อนาคตไกลก็คืออยากให้มาเจอพวกเรา
เนี่ย
จะเป็นใครนะคะรอไปติดตามดูได้เลยค่ะไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่นะคะเราก็อยู่กับน้องพงษ์นะคะ
สวัสดีครับ
โอ้ยหล่อมากเลยอะเทปนี้เขินกุบกิบ
แม่เป็นอะไรเก็บอาการไม่อยู่เราควรจะเปิดรายการไหม
เออ
เออ สวัสดีค่ะวันนี้พบกับรายการเสพสัน
เซ สันครับ
หล่อมากเทปนี้เราจะอัดสักประมาณสี่ชั่วโมงนะคะทุกคน
ต้องกินข้าวแล้วแม่อิ่มแล้ววันนี้อ่ะยังไงสิ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับชื่อพงษ์นะครับผมอายุยี่สิบสองปีครับ
สวัสดีค่ะพลอยค่ะอายุยี่สิบสี่ปีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค่ะสิบเก้าค่ะ เสียงลือเสียงเล่าอ้าง
ว้าว้าว้า
คลิป TikTok เอ่ย Instagram เอ่ยมีคลิปน้องเขาไปลงมีคนแชร์มาให้ฉันดูนี้ค่ะได้มาตัวเป็นๆกันทุกท่านค่ะ
ยังไงสิ ไม่ก่อนที่จะได้อะไปทำยังไงมาเอ่ย
ไปเมาหนึ่งแมตช์มาก่อน
ไปล่อซื้อเขามา
ถามนิดนึงร้านที่เราทำอยู่อ่ะร้านแห่งหนึ่ง
ครับผม
ร้านแห่งหนึ่ง
หนึ่งครับ
ย่านเลียบด่วนรามอินทราบอกแค่นี้เป็นร้านที่ขึ้นด้วยตัวเลขเขาบอกว่าร้านเนี้ยเด็กเสิร์ฟหล่อมากแม่เจ้าหล่อที่สุดในประเทศละมั้ง
อ่า เด็กเสิร์ฟผู้ชายเยอะมาก
ใช่อยากรู้อยากรู้มาทำตรงเนี้ยได้ยังไงอ่ะ
ครับผม ก็จริงๆผมอ่ะเป็นคนไม่กินเหล้าครับแล้ววันนั้นไปกับพี่
กินใช่ไหม
ได้เหรอครับ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ตอนนั้นไปกับพี่ครับแล้วพี่ก็บอกว่าสมัครที่นี่สิผมก็เลยสมัครเลยครับ
อืม แล้วก็ได้เลย
ใช่ครับผม
ทำไมดูง่ายจังวะ
ทักไลน์เขาไปครับเขาก็ให้มาดูตัวก็ทำเลยวันแรกเลย
เขาต้องคัดจากอะไรอ่ะ
จริงๆเขาไม่เน้นหน้าตาขนาดนั้นนะครับ
หรอ
เขาให้แบบว่าพูดเก่งยิ้มเก่งอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
ว่าเขามีเล่นลิ้นกับผมวันนั้นก็คือผมเข้าไปอ่ะจะเป็นพี่หัวหน้างานใช่ไหมครับคุยกับผมแล้วเขาบอกว่าเนี่ยบอสพี่ยังไม่มาเดี๋ยวรอบอสพี่มาก่อนแป๊บหนึ่งอีกประมาณครึ่งชั่วโมงแต่จริงๆบอสเขานั่งอยู่ข้างหลังบอสเขาถึงจะหันมาฉันแบบ
อืมอืม
ฉันนี่แหละคือประธานบริษัท เขานัดตัวต่อตัวใช่ไหม
ใช่ครับผมมานั่งคุยกันเฉยๆครับ
อ๋อ แต่เราก็เลยไม่เห็นคนอื่นไง
ถามก่อนเรียนจบที่ไหนคะ
จบจากมเกษตรศาสตร์กำแพงแสนครับผม
อุ้ยการศึกษาดีด้วย
เรียนอ่าการตลาดครับ
ที่นี่การตลาดขาดขาดขาดคนไหมคะ
จะยื่นใบสมัครเลยได้ไหมครับ
โอเคให้ผ่านเลยค่ะ
ได้ ผู้หญิงไม่รับผู้ชายรับ
อย่าไล่ออก
หล่อๆอย่างเงี้ยตอนตอนตอนมหาลัยฮอตไหมมีคนจีบเยอะไหม
ครับผม ไม่เลยครับผมเรียนสี่ปีมีคนขอไลน์ไม่เกินสองครั้งครับ
อุ้ย
ทำไมอ่ะคณะที่เรียนก็ไม่น่าจะมีแต่ผู้ชายปะ
คือผมเป็นคนแบบว่าเก็บตัวมากๆครับผมแบบบางที
ไม่ค่อยเที่ยว
บางทีปีหนึ่งอย่างปีล่าสุดตอนโควิดก็คือปีหนึ่งไม่ได้ออกไปไหนเลยไปแค่เซเว่นเลยเพื่อนไปเที่ยวกันผมก็จะอยู่แต่ห้องอ่านหนังสืออะไร
อืม
อืม
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หนังสือเรียน
คิดดีไม่ได้เลยนะ
แล้วถ้าสมมติว่ามีผู้หญิงเดินเข้ามาจีบเราแบบว่าศัลยกรรมทั้งหน้าเลยนะศัลยกรรมหมดเลยแต่น่ารักดูน่ารักดูสวย
ครับ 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 ก็โอเคครับ
จริงเหรอถ้าแบบผู้หญิงไดเรกไปอ่ะอยากรู้จักจังเลยขอไลน์ได้ไหม
ครับผม ก็ได้ได้ครับ
ชนีเกียม
อาถามก่อนว่าสเปคสาวๆชอบแบบไหน
ครับผม
อืมอืม
อ่า
เอาแบบภายนอกก่อนแบบเดินมาอย่างเงี้ยแบบอุ๊ยเตะตาเราอย่างเงี้ยเราเราชอบมองผู้หญิงที่ตรงไหน
จริงๆ ก็คงตัวสูงก่อนมั้งครับคือผมแบบว่าผิวสีก็ได้ผิวขาวก็ได้
อ่
อื
ตัว
า
ม
เตี้ยตัวสูงก็ได้ที่รุ่นน้องก็ได้หมดเลยครับ
อ๋ออยู่ที่
อ๋อ
ใช่ครับ
นิสัย
ใช่ครับ
แต่นิสัยอะไรที่เราไม่ชอบผู้หญิงยังไง
คือผมไม่ชอบคนแบบว่าตามใจมากเกินไปอะครับ
พี่เป็นคนเคร่งนะ พี่ค่อนข้างดุเลยแหละจริงๆวันนี้เราไม่ได้เรียกมาอัดเว้ยเราเรียกมาเตาะ
อืม
เรียกว่าแก
คือว่าผู้หญิงห้ามตามใจแล้วไง
ครับ
อืม
อีก
ก็ตามใจได้แต่ว่าสมมติเวลามีปัญหาหรือว่ามีอะไรเงี้ยครับผมจะแบบชอบแก้ด้วยตัวเองหรือแบบอยู่
อืม
เงียบๆก็คืออยู่ด้วยกันก็พอครับไม่ต้องแบบ
ไม่ต้องพูดมาก
ไม่ต้องพูดอะไร
เออ
ไม่ต้องพูดมาก
เพราะว่าจริงๆผมเคยเจอที่แบบเหมือนให้พลังบวกมากเกินไปจนมันกลายเป็น
อืม
toxic สำหรับผมนะครับเขาให้เรามากจนเกินไป
อ๋อแปลกๆไหม
จะให้เขาว่ายังไงอ่ะ
คือจริงๆมันได้ครับแต่ว่าแบบเหมือนบางอย่างแบบว่าบอกไงดีอะเหมือนเขาคิดว่าเราจะเศร้าอยู่ตลอดเวลาอะไร
อื
อื
เงี้ยครับคือเราไม่ได้เป็น
ม
ม
อะไรเลยอะไรเงี้ยครับให้กำลังใจเราซึ่งเราไม่ได้เป็นอะไรอะไรเงี้ยใช่
อืม แบบว่าเออแกสู้ๆไปกินเหล้าไปจบอย่างเงี้ยปะมีเหตุการณ์ไหนที่เกิดขึ้นที่ร้านแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันอึดอัดมันไม่สบายใจไม่ชอบเลยอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ใช่ จริงๆก็มีนะครับก็มีแบบว่าเวลาโดนลูกค้าแบบว่าถือถึงตัวมากเกินไปอะครับ
ข้อห้ามของร้านบ้างดีกว่ามีมีอะไรบ้าง
อืมอืมอืม
จริงๆร้านจะมีกฎเหล็กอยู่ประมาณสามสี่ข้อครับก็คือห้ามจีบลูกค้าครับ
อืม
ห้ามนั่งดื่มกับลูกค้า
อืม อืม
ไหม
ห้ามไปต่ออะไรเงี้ยครับ
อืม
ถึงว่าล่ะไปทีไรไม่เคยได้เลยข้อห้ามข้อห้าม
เคยมีคนโดนไล่ออกแล้วใช่ไหม
เคยมีครับเออแต่ว่าจริงๆมันจะเป็นพักงานปีหนึ่งก็นานนาน
หมดแล้ว
คัดพนักงานจากอะไรนะ
เอ่อบุคลิกครับอัธยาศัยดีพูดเก่งยิ้มเก่ง
อืม เคยเห็นคลิปที่เขาแชร์ของตัวเองหรือยัง ตอนนี้แชร์ไปทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วว่าอุ๊ยน้องนี่หล่อจังเลยนู่นนี่นั่น
เห็นแล้วครับผม
แล้วเราเรารู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆตอนแรกก็ตกใจว่าคือผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนดูประมาณล้านหนึ่งใน TikTok มันคือเยอะหรือเปล่าเพราะผมไม่เล่น
จาก TikTok เหรอ
ใช่ครับผม
อุ้ยฉันดูใน ไอ จี มันไปหลายเพจมาก
คนทักมาเต็ม ไอ จี เลยครับว่าเจอใน TikTok อ่ะใช่พงหรือเปล่าเขาก็ส่งลิงก์มาก็เลยกดเข้าไปดูเลยเห็นว่าตอนนี้ไปทุกแพลตฟอร์มแล้วนะครับไปยันเฟซแล้วอ่ะปวดจะปวด
ใช่ค่ะ แต่เขามาช่องฉันค่ะ เออ
ชนะอีกแล้ว แล้วเรามาพูดถึงเรื่องการได้ทิปมั่งดีกว่า ทิปส่วนใหญ่ที่ได้เนี่ยเป็นเป็นรวมหรือว่าแยกค่ะ
มีทั้งทิปรวมแล้วก็ทิปแยกเลยครับในเรื่องในเรื่องของทิปแยกเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าถ้าเราบริการลูกค้าดี
อืม
หรือว่าลูกค้าเอ็นดูเราก็จะให้ทิปเราแยก
อืม
ถ้าทิปรวมก็จะเป็นเป็นเรื่องของ birthday ครับเอาไปรวมกันแล้วก็หารเฉลี่ยเฉลี่ยกัน
ฝากถึงคนที่แบบว่าเอ้ยเพิ่งเรียนจบหรือว่าอยากจะหางานพาร์ทไทม์ฝากหน่อยว่าว่าน้องๆต้องทำยังไงได้บ้างคะ
birthday ทิป ครับ ครับผม จริงๆก็ไปสมัครที่ร้านได้เลยนะครับซึ่งไม่บอกว่าร้านอะไรให้ไปเดาเอาเองนะครับ
อืม อืม รายได้เดือนหนึ่งเยอะสุดเท่าไหร่คะ
ยากเลยครับเพราะว่าผมเพิ่งทำมาสองอาทิตย์ถ้าเกิดให้คำนวณคร่าวๆอ่ะเอาแค่เอาแค่เงินเงินเดือนนะครับก็จะประมาณสี่หมื่นห้า
อืม
อืม
แต่ถ้ารวม รวมเบ็ดเสร็จก็ประมาณหกเจ็ดแปดเก้าแล้วแต่คนครับผม
แอบกระซิบได้ไหมว่าตัวเราเองเนี่ยได้ทิปเยอะสุดเคยที่เคยได้เยอะสุดอะเท่าไหร่
ประมาณสามสามพันมั้งครับผมจะได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับผมผมคุยไม่ค่อยเก่งอะครับผม
คืนคืนหนึ่ง
อ๋อมันมันก็จะมีคนที่ได้เยอะกว่าเราด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่น้องเขาน่ารักนะได้ข่าวว่าไม่เคยทำอะไรมาก่อนบนหน้าเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
อุ้ยดูแลตัวเองไงอ่ะ
ก็ทาครีมทั่วไปเนี่ยแหละครับใช่ครับ
พลอยกระทานะ
ครีมอย่าส่งมาแบบนี้ <laughs> ไม่ทันแล้วถ้าเกิดว่าให้เลือกทำศัลยกรรมอย่างหนึ่งอยากอยาก
ครับผม
อืมอืม
ทำอะไร
อืม
ลดแก้มมั้งครับ
แค่นั้นนะพอใจแล้ว
ใช่ใช่ครับไม่ก็ทำจมูกมั้งครับ
เล่นเกมนะเริ่มเลย
วันนี้เราจะอัดสี่ชั่วโมงไม่ใช่หรอ
ถามเมมกล้องก่อนว่าพอกี่ชั่วโมงหรือเปล่า
วันนี้กิฟดูแบบมีชีวิตชีวาเนาะ
นอนพอ
มาแต่เช้าเลยวันนี้กรุบกริบ
ค่ะเราจะมาเข้าสู่ช่วงเล่นเกมค่ะซึ่งเกมก็คือเกมต้องห้ามนะคะก็คือว่าจะมีคำแปะบนหน้าผากแล้วเราก็ห้ามพูดคำบนหน้าผากของเราค่ะเริ่มหยิบมาแปะให้พลอยกับพี่ปุ๊กค่ะ
โอเคขออนุญาตนะครับ
ตับปิดตาค่ะแม่
โทษนะครับ
ถ้าได้คำยากต้องโทษตากล้องนะคะ
หลับตา
ปิดตาค่ะ
โทษนะคะ
ยากไหมครับ
เริ่มพี่ปุ๊กพี่ปุ๊กศัลยกรรมอะไรบ้าง
กินข้าวแหละ
พี่ปุ๊กสวยปะ
น่ารักครับ
ผู้หญิงแบบไหน
โอ้โหรู้เลยอะ <laughs> ถ้าผู้หญิง
จมูกไหมจมูกโด่งปะพี่ปุ๊ก
ฮะ
อยากทำอะไรอีกไหมบนหน้า
พี่ทำอะไรพี่ถึงจะสวย
ทำคิ้วครับ
พี่คิวพี่ไม่สวยหรอ
พี่ครับ
ค่ะ
เปล่าเปล่าเรียกเรียกเฉยๆครับผม
เวลาคนโทรมาเราต้องพูดว่าอะไร
อะไรนะ
ผู้ชายเราหล่อโทรมาพูดอะไร
ไม่ได้ยินเลย
พลอยจะพูดอะไร
พูดว่า
อ่ะเรียบร้อย
ว่า
โดน
โคตรยากอะ
แพ้เลยไงต่อ
หนูชอบผู้หญิงยังไงอะ
คิมิโนโตะครับ
มีหนวดโต ผู้หญิงแบบตัวเล็กๆชอบไหมถ้าผู้หญิงอ้วนๆผู้หญิงอ้วนชอบไหม
ก็ได้นะครับพี่คิดว่าผมต้องทำอะไรบนหน้าบ้างนะ
พี่ว่าวันนี้จะมีคนไม่ทำหน้าหนึ่ง
หมดเวลาอ่ะรู้ไหมคำบนหน้าผากตัวเองคำว่า
อ่ะ
สวยครับ
อุ๊ยรู้ได้ไงอ่ะ
โอ้โหปุ๊ก
มุ่งมาแบบชอบผู้หญิงแบบไหน
แล้ว รู้ไหมคะว่าคำบนหน้าผากตัวเองคือคำว่า
ไม่รู้
อะแกะออกมา
จมูก
ยกที่สองเริ่ม
เสียสิ่งอะไรครั้งแรกอายุเท่าไหร่
ไปโรงเรียน
ไม่รู้ไม่หนูอยากทำอะไร
เอออยากกินข้าวครับ
ศัลยกรรมแบบว่าที่ทำแล้วแบบว่าปวดกรามอะไรอย่างเงี้ยถามพี่ปุ๊กได้พี่ปุ๊กเขารู้
อืม
แบบเกี่ยวกับศัลยกรรม
เยอะเหรอทำเยอะเหรอ
พี่ปุ๊กรู้ไหมเกี่ยวกับศัลยกรรมอ่ะหรือเพราะ
พลอยรู้ปะล่ะ
เรียบร้อย
โดนแล้ว
เอาหนึ่ง
ยังไงเซ
ก็พลอยตาย
ผมยังไม่รู้คำบนหัวเลยอะ
เนี่ยวันเนี้ยเขาล่อซื้อมาทำอะไรล่อ
นั่นน่ะสิครับอันนี้คือผมมาทำอะไรเหรอครับ
มีฉีดแฟนแล้วเนาะแล้วก็ทำอะไรอีกนะ
มันเคยทำอะไรมาบ้าง
แล้วพี่
เคยเคย
อะ
อ๋อ
ไอฟู
ไฮฟู
วันนี้นะคะดูจากรูปหน้าน้องแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะให้ของรางวัลเป็นแฟตแล้วก็ HIFU เย้ เดี๋ยววันนี้เราไปตามน้องกันดีกว่านี่เป็นการทำหน้าของน้องครั้งแรกเลยนะคะทุกคนว่าจะออกเป็นยังไงวันนี้ fat ที่เราใช้นะคะเป็น fat จากประเทศสเปนนำเข้าอย.ปลอดภัยแน่นอนโอเคฝากช่องทางหน่อยค่ะว่าถ้าเกิดว่าอยากคุยอยากเออทักทา
อยากติดตาม
ยอะไรอย่างเงี้ย
จะมีเป็น ไอ จี ครับผม pong จุด jkp ครับ
อืม
แต่ว่าใน ไอ จี ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ
ไปตามดูได้ส่วนใหญ่คนหล่อไม่ค่อยลงหรอกเขาเน้นตัวจริง
อืม
วันนี้ใช้เป็นสองสูตรเป็นตัว เอ็กซ์ บี ซี แล้วก็ตัว Magistral วันนี้เอาทั้ง fat ออกแล้วก็ทั้ง drain น้ำเหลืองออกด้วยนะคะพวกของเสียต่างๆอะไรที่มันแบบค้างๆอยู่บางคนฉีด
อืม
fat มาหลายตัวไม่ลงเพราะว่าข้างในมีน้ำเหลืองมีของเสียอยู่วันนี้เราจะ drain ออกให้หมดเลยแล้วก็ตบด้วย HIFU ค่ะเดี๋ยวนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ
Fusion HIFU จากประเทศสเปน ยกกระชับใบหน้าโดยไม่ต้องผ่าตัด กรอบหน้าชัด เห็นผลทันที อยู่ได้นาน หกถึงสิบสอง เดือน พลังยิงลงลึกกว่าเครื่องทั่วไปถึง ห้า เท่า ไม่พึ่งเข็ม ไม่ใช้ยา ไม่เจ็บ ไม่บวม ไม่ต้องพักฟื้น ทำปุ๊บ สวยปั๊บ เข้าคลินิกทุกครั้งอย่าลืมเลือก Fusion HIFU นะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานเสพศัลย์ด้วยนะคะ